สวัสดีครับ ร้านหมวกกันน็อก Yourhelmet ลาดพร้าว 93 นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวหมวกกันน็อกนะครับ เป็นแบรนด์ Nolan นะครับ รุ่น N605 หรือ N65 ที่เรารู้จักกันนะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อให้ติดตามคลิปใหม่ๆ รีวิวใหม่ๆ ในช่อง Your Helmet Channel นะครับผม ตัวหมวก Nolan ตัวนี้นะครับผมจะเป็นแบรนด์สัญชาติอิตาลีเลยตามที่กล่องสีกล่องบอกเลยนะครับ เป็นสีธงชาติอิตาลีเลยคือแดงขาวเขียวนะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะเป็นนำเข้าจากอิตาลีทั้งใบเลยนะครับผม ส่วนรายละเอียดข้างกล่องนะครับจะระบุตรงนี้เลยนะครับ เป็นตัวหมวกเรื่องลายนะครับ แล้วก็เรื่องไซส์เรื่องรหัสรุ่นต่างๆนะครับผมส่วนด้านข้างก็จะเป็นโลโก้ Nolan ตัวเบอเริ่มเลยนะครับผมแล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นเขียนว่า MotoGP และด้านขวาจะเขียนว่า WSBK นะครับเพราะว่าหมวกยี่ห้อนี้นะครับจะอยู่ list ในการแข่งขันของ MotoGP และ WSBK นะครับซึ่งการันตีมาตรฐานได้เลยนะครับว่า worldwide ระดับโลกแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูในกล่องกันดีกว่านะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรอยู่บ้างนะครับผมเริ่มกันเลยตรงนี้ กล่องก็สไตล์เดียวกับตัว X-Lite Nolan อยู่แล้ว ถ้าใครกำลังสงสัยว่า X-Lite Nolan ต่างกันยังไงไม่ต้องสงสัยนะครับ เหมือนกันเลย มันแค่มันเป็นแบรนด์เดียวกันนะครับ เป็นเครือเดียวกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ ภายในกล่องนะครับ ตัวนี้ จะแถมชิลดำมาให้ด้วยนะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นปี 2021 นะครับ เพราะว่าปี 2021 จะแถมชิลดำให้นะครับ จะเป็นชิล Dark Green นะครับ นี่ จะเป็นซองคู่มือพร้อมสติกเกอร์นะครับ X-Lite Nolan นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นแผ่นกันลมหวนนะครับ ตัวนี้จะมีแผ่นกันลมหวนมาให้นะครับ กล้องไม่ค่อยจับโฟกัสเลยนะฮะ ในส่วนของตัวหมวกกันน็อกเองนะครับ จะมีถุงใส่หมวกกันน็อกมาให้นะครับผม ถุงก็จะตีตาว่า Nolan Group นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดของตัวหมวกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ ว่ารายละเอียดของตัวหมวกภายในเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของตัวหมวกนะครับ ตัว Nolan N605 หรือ N65 ครับ ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ปี 2021 เลยนะครับ ก็คือจะเป็นซีรีส์ใหม่ จุดที่แตกต่างจากซีรีส์เก่าก็เรียกว่ามีไม่กี่จุดนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในคลิปนี้นะครับ ส่วนตัวโมเดลหมวกนะครับ เหมือนกับตัว N65 ของตัว 2019 เลย ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยในส่วนของตัวโมเดลภายนอกนะครับ ส่วนแตกต่างจุดที่ 1 เลยตรงนี้นะครับ สติกเกอร์สีเหลืองตรงเนี้ยมันจะเขียนว่า Asia Fit นะครับ Asia Fit ก็คือตัวโครงหมวกนะครับ จะค่อนข้างจะรับกับศีรษะของคนเอเชียนะครับ จะไม่ใหญ่เหมือนตัวเก่านะครับ ก็เรียกว่าใครที่วัดรอบศีรษะได้เท่าไหร่ ก็คือตามนั้นอิงตามนั้นเป๊ะๆเลย ไม่ต้องลดไซส์มาเหมือนตัวเก่านะครับผม ส่วนตรงนี้ก็คือจะระบุว่าเป็นไซส์นะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์ XL นะครับที่ผมเอามารีวิวให้ดูนะครับ ในส่วนของชิวหน้านะครับ ตัวนี้จะรองรับแผ่นกันฝ้าให้ด้วย ก็คือจะมีหมุดยึดแผ่นกันฝ้าให้นะครับ แต่ตัวนี้จะไม่มีหมุดยึด tear off ให้นะครับ ชิลตัวนี้จะกัน UV ได้ถึง 95% เลยนะครับผม ช่องลมมีทั้งหมด 3 จุดนะครับผมก็คือจะแยกเป็นข้างบน 2 จุดนะครับ ซ้ายและขวานะครับ ตรงหน้าผากจะไม่มีให้นะ ตัวนี้ก็จริงๆ ผมว่าน่าจะมีให้หน่อยไหนๆก็อัปเดตรุ่นมาหมดแล้วนะฮะ แต่ตรงนี้ก็เป็นโลโก้มาแทนนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแว่นกันแดดในตัวตัวนี้ ช่องลมตรงปากมีมาให้ 1 จุดนะครับ มาตรฐานอยู่แล้วเป็น standard full face มาตรฐาน 3 จุดเลย ช่องลมนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆหมวกนะครับผม ตัวล็อกชิลก็จริงๆ ตัวล็อกชิลเหมือนกับรุ่นพี่ตัวท็อปเลยนะครับ วิธีถอดเหมือนกันเลยคือเป็นการกดปุ่มแล้วก็เลื่อนแกล็กชิลออกนะครับผม ด้านข้างตัวนี้ก็ตีตาโนแลนนะครับ ลายที่ผมเอามารีวิวนะครับผมจะเป็นลาย Sad David นะครับ ซึ่งลาย Sad David ก็คือจะมีในส่วนของรุ่นตัวท็อปด้วยที่เป็นรุ่น X Lite X803 หรือ X803 RS นะครับ ก็จะมีขึ้นมาด้วยนะครับผม แต่ราคาตัวนั้นจะ up ไปกระโดดเป็น 19,000 20,000 ไปเลยนะครับ ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นตัวเรียกว่าตัวเริ่มต้นสำหรับใครที่อยากได้ลายเนี้ยแต่ราคาประหยัด ด้านหลังนะครับก็จะเขียนเป็นรุ่น N605 นะครับผม แต่จริงๆ คนก็จะเรียกกันติดปากว่า N65 นะครับ ส่วนตัวผมก็เรียกว่า N65 เหมือนกันนะครับ จะเป็น Nolan Group นะครับ Made in Italy เลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีโลโก้ Sad David นะครับ เป็นลายนักแข่งนะครับ ตัวนี้จะระบุข้างหลังนะครับ เป็นชื่อรุ่นชื่อไซส์นะครับ แต่ผมบอกเลยว่า Nolan นะครับขายน้ำหนักนะครับ เป็นหมวกที่ขายน้ำหนักเพราะน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ ถ้าเป็นหมวกแบรนด์อื่นนะครับ XL เนี่ยสตาร์ทที่ 1,550 1,600 กรัมไปแล้ว ตัวนี้ XL ยังแค่ 1,450 กรัมอยู่ ถึงว่าต้องเรียกว่าเบามากนะครับ เบามากๆเลยนะครับ ข้างล่างก็คือเป็น Made in Italy อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าเป็นหมวกที่นำเข้าจากอิตาลีนะครับผม ซึ่งหมวกตัวนี้นะครับที่มันทำน้ำหนักได้เบามาถึงขนาดนี้เพราะว่าตัว shell หมวกนะครับมันจะเป็น shell เดียวกันหมดเลยตั้งแต่ XS จนถึง XL ไปเลยนะครับแต่มันจะเป็นการปรับเปลี่ยนในส่วนของ EPS หมวกที่มันแตกต่างกันภายในนะครับโดยจะเป็นไซส์ XS จนถึงไซส์ S ไซส์ M มาจนถึงไซส์ L และไซส์ XL จนถึงไซส์ 2XL นะคือที่มันทำมาอย่างเงี้ยคือลดน้ำหนักภายในหมวกได้ดีนะครับผมซึ่งถ้าเป็นหมวกแบรนด์อื่นมันจะเปลี่ยนทั้ง EPS เปลี่ยนทั้ง shell หมวกนะครับซึ่งน้ำหนักมันจะไม่คงที่ในแต่ละไซส์ของมันนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเป็นลาย Sad David นะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ฝุ่นนะมันเป็นกากเพชรนะครับเป็นลวดลายของมันจะออกมีกากเพชรมีแบบ texture ข้างในหน่อยนะครับผมสวยลายนี้สวย หรือถ้าใครบอกว่าเฮ้ยแบบเงินมันยังเหลือที่อยากจะซื้อใบอื่นนี่ผมให้ดูใบนี้เลยไอ้นี่คือลายเดียวกันนะครับเป็นลายเดียวกันเลย แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่น X803 RS นะครับก็คือจะราคา 22,500 บาทนะครับก็จะท็อปไปเลยนะครับเป็นวัสดุคาร์บอนตัวนี้ก็คือจะเป็น Racing Setup ไปเลยตัวท็อปไปเลยนะครับมากลับมาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะเมื่อกี้นอกเรื่องไปละ ตัวนี้นะครับผมราคาเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนะครับผมว่าราคามันมีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับมันจะมี 3 ราคานะครับผมเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในกันนะครับว่าภายในรายละเอียดของตัวหมวกมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย และนี่ก็คือภายในของตัว Nolan N65 นะครับผม ซึ่งภายในก็เรียกว่าเดินมาใหม่เลยนะครับ แตกต่างจากตัวซีรีส์แรกนะครับ เพราะว่านี่เขาจะบุมาให้นะครับ เหมือนธงชาติอิตาลีเลยก็คือ เขียวขาวแดงนะครับเนี่ยเป็นสไตล์ของเขานะครับผม สายรัดจุดที่2นะครับจุดที่ 2 ที่แตกต่างก็คือจะเป็นในส่วนของสายรัด DD-ring นะครับ เป็นตัวซีรีส์แรกก็คือจะเป็นสายรัดแบบ clip lock ให้นะครับ ตัวนี้นะครับให้เป็น DD-ring ส่วนตัวผมชอบมากนะครับ อะไรหมวกกันน็อกที่เป็น DD-ring ผมชอบหมด เพราะว่าค่อนข้างจะ safety นะครับ เมื่อเราเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตัวนี้ นวมค่อนข้างจะนุ่มนะ ผมว่าผู้หญิงอะค่อนข้างชอบ เพราะว่าตัว shape หมวกอะมันทำให้หัวไม่โตรวมไปถึงน้ำหนักเนี่ยที่มันไม่หนักจนเกินไปนะครับผม แต่ตัวเนี้ยเว้าบลูทูธมันจะไม่มีมาให้นะ เห็นไหมมันจะเห็นตรงตัว EPS หมวกด้านในเลย มันจะไม่มีเว้าบลูทูธมาให้ เขาจะไม่เว้ามาให้ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยที่เคยลองใส่มาแล้วเนี่ย และลองติดบลูทูธมาผมบอกเลยว่าไม่กดหู เพราะโครงหมวกกับนวมเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างจะห่างกับตัวหูของเรานะครับ ในส่วนของนวมด้านหน้านะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีช่องสำหรับคนที่ใส่แว่นสายตา หรือใครที่ไม่อยากเปลี่ยนชิลจะใส่แว่นกันแดดนะครับ ก็จะมีนี่ให้เป็น easy fit นะครับสำหรับที่ใส่ขาแว่นได้ง่ายนะครับเขาจะเฉือนนวมตรงเนี้ยเพื่อให้เราได้ใส่แว่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมถอดเข้าถอดออกแว่นได้ง่ายนะครับ ถ้าเป็นนวมที่มันหนาไม่เว้าแว่นให้นะครับ โอกาสที่ขาแว่นมันหักมันก็จะมีนะครับผม ส่วนจุดที่แตกต่างอย่างสุดท้ายนะครับ ด้วยความที่เป็นตัวใหม่นะครับเขาก็จะใจดีแถมชิลมาให้ เหมือนที่บอกไปตอนที่เปิดกล่องตอนแรกเลยนะครับ จะแถมชิล dark green มาให้นะครับ จริง ๆ มันบอกว่า dark แต่ส่วนตัวผมคิดว่าออกแนว smoke นะครับ เพราะว่ามันไม่ถึงกับมืดเกินไปนะครับผมเนี่ยผมจะให้ดูนะครับ เห็นไหมอันนี้คือกลางคืนแล้วนะ เพราะว่าตั้งใจมาถ่ายกลางคืนให้เห็นชิลด้วยนะครับ ไม่มืดนะ ทัศนวิสัยกลางคืนก็ค่อนข้างจะสว่างนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเรียกว่าขึ้นอยู่กับสายตาของผู้ขับขี่ด้วยครับผม ส่วนตัวหมวกตัวนี้นะครับผมราคาจะเริ่มต้นที่ 5,800 บาทนะครับ ที่สีพื้นก็คือสีดำด้านนะครับผม แล้วก็ราคา 6,500 ที่ลายกราฟิกของโรงงานนะครับผม แล้วก็ 7,200 ที่ลายนักแข่งหรือลายลิขสิทธิ์นะครับ ที่เสียลายลิขสิทธิ์ไปก็คือราคาจะสูงที่สุดนะครับ อย่างลายที่ผมมารีวิวนะครับ จะราคา 7,200 บาทนะครับผม ส่วนเรื่องสีเรื่องลายหรือราคาถ้าใครอยากฟังไม่ชัด เข้าไปดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม ในส่วนของ detail รายละเอียดยิบยิบย่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ไปอ่านเอาได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากมาลองหมวกใบจริงนะครับ Nolan N65 นะครับ มาลองได้ที่ร้านหมวกกันน็อก Yourhelmet นะครับ ลาดพร้าว 93 นะครับ ติดถนนใหญ่เลย หรือสั่งออนไลน์ได้ที่นะครับ Shopee นะครับ Yourhelmetshop นะครับผม หรือ Line @Yourhelmet นะครับ หรือ IG นะครับ Yourhelmet_Thailand นะครับ Facebook Yourhelmet/ หมวกกันน็อกนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับ ฝากกด Subscribe กระดิ่งให้กับช่อง Yourhelmet Channel ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับผม